สวัสดีครับพบกับน้องซันเดย์ครับนี้แม่แม่หมวยก็ทอดหนังไก่ให้หนูกินครับต่อไปก็หมักไก่ด้วย แป้งไก่ครับไปแล้วก็ใส่ใส่เยอะๆหน่อยนิดนึงแล้วก็คลุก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 ให้มันเข้ากันนะครับ ต่อไปก็เอาลงไปทอดนะครับ พอลงไปทอดเสร็จแล้วก็เอาไปใส่กระปุก แล้วก็ใส่ถุงครับ แล้วก็เขย่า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 จนมันจะคิดว่าจะอร่อยนะครับ พอเขย่าเสร็จแล้วก็เอาออกมาชิมนิดนึง แล้วพออืมชิมเข้าไปแล้วอร่อยมากเลยนะครับ แล้วก็เอาเทเข้าไปใส่กับข้าวครับ แล้วก็มีแตง แล้วกินด้วยกันครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้น้องซันเดย์ด้วยนะคะ น้องจะได้มาพากย์ให้เราฟังอีกนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย